ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ มาเรียนรู้ คัทเอาท์ไดชาร์จครับ หรือ regulate ตัวควบคุมการชาร์จไฟนะครับ ของรถยนต์รุ่นเก่า เผื่อท่านใดมองหาอยู่ว่าต่อสายยังไง เราไปดูกันครับผม วันนี้ก็จะมาเรียนรู้ตำแหน่ง คัทเอาท์นะครับ ตามภาษาช่างที่เรียกก็คือคัทเอาท์ตัวนี้จะเป็นคัทเอาท์นอกนะครับ คัทเอาท์ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือคัทเอาท์นอกคัทเอาท์ในนะครับ ในรถยนต์รุ่นเก่า ตัวนี้หยิบยกมาคือ เป็นคัทเอาท์นอก พอดี ได้เห็นอุปกรณ์ตัวนี้ เมื่อก่อนที่เป็น ช่างไฟไฟฟ้ารถยนต์ซ่อมไดชาร์จไดสตาร์ทก็จะจะเจอตัวนี้บ่อย ครับ ช่วงหลังๆมาก็ไม่ไม่ค่อยได้ซ่อมแล้ว เพราะงานเยอะ งานระบบรุ่นใหม่ๆเยอะ ก็จะบอก ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของคัทเอาท์ตัวนี้ อยู่ข้างหลังก็คือสายไฟที่มีหลายเส้นก็มีอะไรบ้าง ก็ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรง ก็จะมาเข้าขั้วนี้ เดี๋ยวแยกออก ตัวนี้จะเป็นแบตโดยตรงนะครับ แล้วก็สายสีเหลืองขาวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟขั้ว L นะครับ ขั้ว L ที่เป็นหลอดไฟหน้าปัดนะครับ ในส่วนของตำแหน่งตัวนี้ก็คือขั้ว N ขั้ว N นี้ก็มาจาก ไดชาร์จก็คือ alternator ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งคือ alternator ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จคัทเอาท์นอกก็จะมีอยู่สามเส้นที่ออกมา ก็จะมีขั้วกาว ขั้ว N ขั้ว F นะครับ อันนี้มาจากไดชาร์จขั้ว N ในส่วนของตำแหน่งตัวนี้ก็ขั้ว F ก็มาจากไดชาร์จเหมือนกัน อ่า ตัวนี้จะเป็น ไอ จี อ่าเปิดจากสวิตช์กุญแจนะครับผ่านฟิวมา เป็นสายไฟ ไอ จี ตัวสุดท้ายก็จะเป็นขั้ว E คือตัวลงกาวนะครับ ตัวนี้ต่อจากไดชาร์จเลยนะครับ ไดชาร์จก็จะมีสามเส้นอย่างที่ผมบอกนะครับขั้ว N อ่าขั้ว F ขั้ว E ตัวนี้ จะไป หาไดชาร์จสามเส้น ในส่วนตัวนี้ก็หน้าปัด นี่ก็แบตเตอรี่ ตัวนี้ก็ ไอ จี ผ่านฟิวส์มานะครับ เดี๋ยวหลักการทำงานและหน้าที่ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะอธิบาย หลักการทำงานและหน้าที่ ของคัทเอาท์ไดชาร์จนะครับ อี พี นี้ก็ เพียงเท่านี้ เผื่อมีประโยชน์หลายๆท่านนะครับ ช่างร้านไดนาโมด้วยกันก็จะมองออกนะครับ เขียนตำแหน่งแบบนี้ ก็จะรู้เลย ต่อได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยต่อก็ ต่อตามนี้เผื่อจำไม่ได้นะครับ ดูคลิปผมแล้ว ย้อนดูคลิปผมก็จะต่อได้เลยครับตามตำแหน่งนี้เลยไม่ผิดแน่นอนครับผม อี พี นี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ